รู้ไหมนี่ติดต้นก้อนี่ติดสัญญาณไวไฟ ใช่อะเน็ตไง
อ๋อเน็ต
ตูเรจะปัญญาอุบาลจัดเป็นมั้งนะ9 วัน 9 เรื่องเปรตได้
เห็นมึงเล่นไงดีนะคุยตบต่อเดี๋ยวใจนะ
ตบใครอ่ะ
ตบมึงนะ
มึงลองแล่แต่พูดมึงลองแล่มึงลองตบกูลองแล่แต่มึงเจ็บที่มึงตบกูลองแล่ที่ป้าเขาที่ ป้าเขาที่ เอ๊ะเอ๊ะ ป้าที่ เปรตแม่เอ้ยมาตบคนยิ่งไงล่ะแกคนยิ่งไงเปรตไอ้คนใจปลาเปรตไม่กล้าว่าไอ้ไม่เปรตเลย
มึงแล่นี่กูตบมึงนะ
ลองแล่นะ
กูตบจริงแหละ
ลองแล่แต่เปรตมึงลองตบแล่นะป้าเขาตีดิ เอ้ป้าตี กราดเมียตายโบดินแดงนี่เลย
รู้เรื่องไอ้ไรกัน
ที่ตบเราน้อยเปรตก็ กูรำคาญกลัวเมียจริงไงพูดกลัวเมียจะเบื่อรับกราดกราดเมียกราดแต่เปรตนี่กราดกูมากับเมียกูไม่กลัวนั่น
เตือน
มึงคิดได้ดาวกูไม่กลัวนั่นมันก้อนเมียจับปืนยิงกูจริงแล้ว พอจับปืนทำตายยิงกูแต่กูต่อโซ่
ต่อโซ่เมีย
ไม่หรอกทีบโรกัด ต่อโซ่เลยกูต่อโซ่เลย ทีนี้กูวัน พอกูต่อโซ่ปั๊บเมียทำตายต่อปล่อยต่อกูตีบ
ตีบเมีย
ตีบรถเนี่ยนะ
ไปน้อยไปนั่ง
กินเหล้าเลย กินเหล้าเจ็ดกลับมาถึงเมียอย่างแดงๆอยู่เลย จักปืนออกลาว กูพอเห็นปืนบอกกันกูตกใจหัวใจไปโยตาตุ้มเลยกู เมียปล่อยป้องก้าวหน้าออก
ตกหัวใจมา
ไม่หัวใจไปโยตาตุ้มเลยกูตกใจดู
อันหนูบาแล้วนั้น
ทำไมบาตายกูเดี๋ยวทำไมบาตาย
ผมได้รถอยู่กับบาแล้วกันนะ ร้อยเจ้าเมืองเราว่าบ้าน
มึงแลกอย่างนี้ก่อนแต่ปุ่นมึงเอาปลื้อ แลกอย่างนี้ก่อน
เรื่องไอ้เรื่องจุนักหน้าดิ
กูแต่งงานออกกว่าใจป่าหนูทุกว่าเปลือ
แต่งนายเนี่ยกูแต่งในน้ำนะกูไม่นอนด้วยกันนะ มึงเข้าใจไหมน้อง
พอกันแต่งงานแล้วแม่นอนในต่ำเปลือ แต่งแล้วมันต้องนอนแหละ แต่งงานแม่นอนเนี่ยกูไปไหนอะ ไอ้ต่อไปนี้กูได้พวกนักตีกูได้โยบาย นายไก่เปรตนี่กี่ปีเนี่ยมั้งในจะเดินเดินต่างปีเพื่อนก็ได้จ้างรถจ้างได้ยกไอ้เปรตนี่มั้งตู่หลาเปรตไรเราวันวันตามมาที่ใต้ห้องกาน้ำกากล้วยกาแจ้กาเติมเดินนะ
ผลไว้กว้างอย่างเดินด่ากูไปเลย รถไม่จุนไหนตายห้องนังตีว่าคำว่าเมียเปรตนี่ กับปัวดาปลุยตายห้องปนเราหลังตีไม่ตัน โอ้จะมาอะไร
ขบวนขันหมากของเทพราชาวันนี้ได้เคลื่อนตัวไปสัญญาตามคำมั่นสัญญา
ไปโยปุ่นไหนลูกเคยกูว่า มาได้ลูกมาได้พอนี่เลย มาได้เลยมา มาลูกเคยมาได้พอนี่เลยมาลูกมา มาได้เลยมาเดี๋ยวเร็วลงมา
โอ้โห ช่วยหน่วยเปรตนูพอเจ้าเบ้ากูออกไทยวงปน โจยลงแล้วเมียกู เห็นแม่มนี่ลิ้นมาพอบัวแล้ว ลุยลุย มันพุ่งจนหนามันใจตูดเรียบร้อย เล่มแต่โยน
สวัสดีพ่อเขยสวัสดีลูกตา
โอ้โห
ไม่จากนะมังจากว่า มาตานแห้ง
มาตันแหง
นี่เป้าเจ้าเบน
ผมนี่เป้าจะเบน นี่เป้าเจ้าบอกว่าเป้าเจ้าสอ
เป้าเจ้าสอ มาตานแห้งนะหรือหก
คอพับ ร้อยคอพับกับคอ หรูบาดเลย ใจกว้างโต
หนาวเจ้าใสดาเมียวดาเมียวเรียวสักดอเรียวสักดอ
โยเปิดน้อยเจ้าเจ้ากูบอกว่า อังสุมาลิน พี่มาคอยเธออยู่ที่ทางช้างค้อม เธออยู่ไหน
ฉันอยู่นี่
เธอทำอะไรคนดี
กี้
เจ้าเต้ากี้อยู่เลย ออกมาไวๆพี่อยากจะได้รอยจัง มาเคียงกับพี่งามพลังไม่ทิ้งน้องนางไปไกล สมมุติว่าเราละได้เข้าเรือนหอปนาปนาพี่จูบปันใจ รักแม่นารีพี่ไม่ไปไหน จะพานายใหญ่ไปแพลตินัม ซื้อผ้ากระโปรง ฉลงปะตุงงามคำซื้อเกือกให้น้องไม่จองไม่จำพี่จะรักแต่คนดี เราจะไปกันจองก่อนดูหนอ Yes มันโปร Yes มันโปร โยมันเพลส โอ้ โอ้ สมมุติว่าหัวได้ขับหมูจัง โอแม่รอยจังคงสุกุรา หมูจังกินไก่ส่วนหัวกินหญ้า มีลูกออกมาจะเหมือนอะไร บนหัวออก ละล่ามไม่ด้วยเหมือนไก่มึง
คอยรอหลาย กูตุ่มตายโอ้ง แควนกูโยห้ามแต่เตปี้ หน้าตาน่ารักมากเลย ดูหุ่นแท็กซี่
หมอไปหนามบินเดียวที่
อย่ายุ่งได้ไหม นะจ๊ะ คนช่วย
จ๋า
ช่วยมากเลยหรือไม่อะ
ใครอะ
ตัวเองนั่นแหละ
ปากหวานเดี๋ยว